อีกสักเพลงครับ
อ่ะเดี๋ยวมาหนึ่งเพลงนะก่อนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ พาไปดูฟางตู้นะ เสียงดีขนาดไหนครับ
เวลามีน้อยจริงๆนะครับ พอดีมันอยู่ในพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับ ส่งท้ายเพลงนี้นะครับ วันที่หกครับนะมาสนุกกันใหม่ครับนะ ทีมงานเก็บไฟหน้าจอนะ